น้ำหลายครับท่านผู้ชมครับ ช่องมือใหม่เห่อรถไถ ช่องรถไถเดินตามอันจันทร์ สูบน้ำออกอีกแล้วครับมื้อนี้ ฝนดีแต่หัวปี ปีนี้ย่านท่วมอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่านาผมนาโคก มันบ่น่าสิท่วมนะ บ่อมันหนุนครับ บ่อมันหนุน เฮาจะพร่องน้ำออกจากบ่อนะครับ เป็นคลองอ้อมนา เอาออกเพื่อให้ข้าวในไฮ่ที่เฮาหว่านน้ำตมมันแห้ง แต่เมื่อคืนนี้มีฝนลงมาประมาณสัก รินเบาๆ บ่เชิงกับรินแก่ รินพอรำคาญ มันก็เลยมาเอาเจาะแจะฝังนิดๆหน่อยๆ หม่องสูบมานี่ สูบไปไสฮู้บ่ครับ สูบลงคลอง สูบลงคลองชลประทาน น้ำคลองนี่ก็เพิ่งลดลงได้ฟุตหนึ่ง ก็แปลกเด้ เขื่อนจุฬาภรณ์เฮาก็ได้ เวลาคนบ่เอาน้ำเนี่ย ปล่อยน้ำลงมา แล้วยามคนต้องการน้ำ บ่มีน้ำ คือแต่บ่มีก็บ่มีพร้อมกัน ก็แปลกดีอยู่ การมีเขื่อน ก็อาจสิได้ซ่อยน้ำเฮ็ดประปา น้ำบริโภค อุปโภคบริโภคนิดหน่อย แต่ว่าน้ำเพื่อการเกษตรนี่ นาปรังเขาก็บ่พอใช้ เพราะนาปีน้ำเต็มท่ง ท่งไฮ่ท่งนาทางพี้ น้ำในเขื่อนก็ลงมา แต่บ่แม่นเขื่อนจุฬาภรณ์ครับ มันมีเขื่อนอ้ายเขื่อนน้อง มันเป็นเขื่อนห้วยกุ่ม เขื่อนน้อย เขื่อนรองจากห้วยกุ่มลงมา ผมบ่ให้รถผมตากแดดจักเทื่อเด้อ คันเป็นไปได้คือบ่ให้ตากแดด โตเครื่อง แม้จอดอยู่ซื่อก็ยังให้อยู่ในฮ่ม ผมเป็นคนฮักเครื่องยนต์กลไกแน่อยู่ตัว แม้นว่าเรียนช่างบ่จบมันสิก็พอได้บำรุงรักษาเบื้องต้นจั่งซี้ก็พอแล้ว ช่องมือใหม่เห่อรถไถ หรือช่องรถไถเดินตาม UNCHUN ช่องรถไถเดินตาม UNCHUN